ปุ๊กลุกร่ำไห้ประกาศลดสถานะไมค์ ภัทรเดชกลางรายการ เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งล่าสุดทางด้านปุ๊กลุกได้มาออกรายการวูดดี้โชว์พร้อมกับประกาศลดสถานะแฟนหนุ่มอย่างไมค์ ภัทรเดช กลางรายการเป็นที่แรกทำเอาทางด้านพิธีกรถึงวูดดี้ถึงกับอึ้ง ซึ่งหลังจากจบรายการวูดดี้ได้มีการโพสต์ถึงปุ๊กลุกเอาไว้ ว่าวูดดี้ยอมรับว่าตกใจ เมื่อปุ๊กลุกบอกว่าได้ขอลดสถานะความสัมพันธ์กับไมค์เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น ซึ่งปุ๊กลุกได้บอกเอาไว้ มันเป็นความผิดของเราเอง เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมตั้งแต่คุณแม่ล้ม ทั้งการใช้ชีวิตและภาวะอารมณ์ ก็เลยคิดว่าถอยดีไหม เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอด โดยที่ไม่ต้องพยายาม มันไม่แฟร์กับเขาที่เขายิ้มไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถยิ้มได้ เขาควรจะมีความสุขแบบที่เขาควรจะเป็น ซึ่งไมค์ก็ได้มีการพูดเอาไว้ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก คิดเผื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นกำลังใจให้เสมอนะ มีอะไรเธอเล่าให้เราฟังได้เหมือนเดิม มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลย เราโคตรยินดีเลย สู้ๆนะ อยู่ตรงนี้แหละ just call me นั่นเองล่ะค่ะ